สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้อัปเดตภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์ค่ะ ดร.เกศทิพย์สุภวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ร่วมบันทึกเทปรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์ โดยมีนางอภิรดีรัตน์จินดามุกเป็นผู้ดำเนินรายการณห้องสตูดิโอชั้น 1 ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวถึงภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้ร่วมเป็นประธานวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังใหม่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี โดยได้กล่าวถึงความรู้สึกภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าและครูเก่าของโรงเรียนแห่งนี้ พร้อมกันนี้ได้ฝากให้ศิษย์เก่าของสกร.ได้กลับไปยังสถานศึกษาที่ได้ให้วิชาความรู้เพื่อร่วมกันพัฒนาสถานศึกษาของตนในฐานะที่เป็นสถานที่ที่ช่วยสร้างตัวตนจนทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต จากนั้นได้กล่าวถึงภารกิจที่ได้ติดตามศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการร่วมภารกิจการประชุม World Chinese Language Conference 2025 ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นการประชุมหารือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการไทยและมูลนิธิการศึกษาภาษาจีนนานาชาติเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนและการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ในประเทศไทย ต่อมาได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของห้องสมุดประชาชนจังหวัดสระบุรี พร้อมกับกล่าวถึงการปรับทัศนคติเกี่ยวกับห้องสมุดว่าห้องสมุดจะต้องไม่ใช่แค่เพียงสถานที่เก็บหนังสือแต่คือสถานที่แห่งการเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจและเป็นสถานที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัยและทุกครัวเรือน ทางนี้สามารถรับชมรายการสกรวาไรตี้ช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์ได้ในวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายนนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ ETV Channel หรือรับชมผ่านทาง Facebook ETV Channel ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะก็ต้องต่อยอดจากสิ่งที่ไปประเทศจีนนะคะ ก็ได้มีโอกาสที่เห็นความยิ่งใหญ่ของการที่ใช้ภาษาเป็นตัวเชื่อมในการเรียนรู้แบบที่ไร้พรมแดน ซึ่งเราถือเลยว่าสิ่งที่สำคัญคือ พอเราไปมองความก้าวหน้าของทั้ง AI แล้วก็สิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากคุณครูที่ทางจีนนะคะได้ส่งครูอาสาไป ทั่วประเทศสิ่งหนึ่งเลยคือได้เรียนรู้วัฒนธรรม การเข้าถึงประเทศต่างๆ แล้วสามารถหยิบสิ่งที่ดีกลับมาสู่ประเทศไทย มันมีสะพานเชื่อมอยู่2อย่าง สะพานเชื่อมอันแรกก็คือเรื่องของภาษา ซึ่งภาษาจีนถือว่า ทั่วโลกกว่า 40 ประเทศเนี่ยได้เปิด การใช้ภาษาจีน ซึ่งการใช้ที่เป็นworldwide ขนาดนี้เนี่ย ย่อมเป็นผลทำให้โอกาสของการทำให้เกิดอาชีพกว้างขวางขึ้น เราก็กลับเข้ามาสู่สกร คือสกรเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ให้เกิด การอยู่อย่างมีคุณภาพ ภายใต้การเรียนรู้ที่เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้แล้วทำให้โอกาสเกิดขึ้นแบบเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกครัวเรือน นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญคือเมื่อเรามีการเปิดด้วยภาษา เราจะได้รับโอกาสจากบริษัทยักษ์ใหญ่ หรือจากความรู้จากสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในโรงงานที่จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งต้องยอมรับเลยว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือได้ทราบจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ท่านพูดเลยว่าการลงทุนที่มากที่สุดของประเทศไทยตรงนี้เนี่ยคือมาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราพูดภาษาจีนได้ ก็จะสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าไปทำงานในที่ที่กลายไปเป็นอุตสาหกรรม ที่จะเพิ่มระดับคุณภาพของ Learn to Earn ได้ ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และอีกสำคัญหนึ่งก็คือ ถ้าการใช้ภาษาที่ worldwide นั่นหมายความว่าเรากำลังเปิดโลกของความการเรียนรู้ที่แตกต่าง แล้วก็ทำให้เราเข้าถึงองค์ประกอบที่กลายไปเป็นเพิ่มเติมสิ่งที่เป็นประสิทธิภาพสำหรับที่กลายไปเป็นเอาไปใช้ในการทั้งเรื่อง AI หรือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ซึ่งจะตอบโจทย์การที่กลายไปเป็น ครีมหรือสามเหลี่ยมด้านบน เพราะเรามีภาษาเป็นตัวช่วย และเติมองค์ความรู้ที่ทำให้ถึงทุกห้องสมุดในโลกนี้นะคะ ซึ่งสกรเองถ้าได้รับโอกาสตรงจุดนี้เนี่ยถือว่า จะกรองคนแล้วก็กรองพื้นที่เพื่อนำไปสู่สิ่งที่เป็นการต่อยอดสู่อนาคตของตนเองได้อย่างมั่นคงนะคะ สิ่งที่สกรส่วนกลางนะคะจะดำเนินการคือจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้องค์ประกอบขององค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา หรือเรื่องของ AI เพื่อให้ทุกครัวเรือนสามารถได้ใช้องค์ประกอบของการเรียนรู้ ให้สมกับเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และทำให้เกิด Learn to Earn ที่ New Skill Up Skill Re Skill และ หลากหลายเพื่อทำให้ทุกช่วงวัยได้รับการตอบโจทย์ที่ตรงกับความฝันของตนเองค่ะ